สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ยอดไผ่และอินสมคนปปช.วันนี้จะพูดถึง เรื่องของทุจริตต่อหน้าที่ ซึ่งเป็นหน้าที่อำนาจของคณะกรรมการปปช.เรื่องหนึ่งที่หลายคน อ่านตัวบทกฎหมายอาจจะไม่เข้าใจนะครับ วันนี้จะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ตามสไตล์ของผมเองนะครับ ทุจริตต่อหน้าที่ ก่อนจะทุจริตได้ต้องมีหน้าที่มาก่อนถูกต้องไหมครับถ้าไม่มีหน้าที่จะทุจริตได้อย่างไร การมีหน้าที่ของข้าราชการเจ้าที่ของรัฐนะครับก็คือหน้าที่ที่ มีกฎหมายกำหนดให้หรือได้รับคำสั่ง ให้มีการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการอย่างใดอย่างหนึ่ง มีหน้าที่ตามที่กำหนดไว้นะครับอาทิเช่น นายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะ ตามพรบขุดดินถมดินพ.ศ. 2543เนี่ยท่านเป็นเจ้าพนักงานท้องถิ่น มีหน้าที่ในการรับใบแจ้งนะครับเพื่อจะออกใบแจ้งให้กับ ผู้ที่ประสงค์จะทำการขุดดินลึกเกินกว่า3เมตร หรือพื้นที่ปากบ่อกว้างมากกว่า 10,000 ตารางเมตรนะครับก็ต้องมาขอยื่นใบแจ้งกับท่าน อย่างนี้คือท่านมีหน้าที่ตามกฎหมายพรบขุดดินถมดินนะครับ หรือ หน้าที่อำนาจของนายกนะครับตามพรบเทศบาลสมมติเป็นนายกเทศมนตรีท่านก็มีหน้าที่ในการอนุมัติอนุญาตตามภารกิจหน้าที่ตามราชการของเทศบาลเป็นต้นอย่างนี้คือการมีหน้าที่ หรือการที่ข้าราชการนะครับ ได้รับแต่งตั้งให้เป็นข้าราชการตรวจรับงานจ้างอย่างนี้ท่านก็มีหน้าที่ในการปฏิบัติราชการถูกไหม ทีนี้มีหน้าที่อย่างเดียวนะครับมันจะไม่ผิดอะไรถ้าท่าน ไม่ทุจริตต่อหน้าที่ การทุจริตต่อหน้าที่ก็หมายถึงว่าการที่ท่านปฏิบัตินะครับ ฟังให้ดีนะปฏิบัติก็คือการทำตามขั้นตอนนะแต่ปฏิบัติอย่างไร ที่จะทำให้ท่านปฏิบัติหน้าที่มิชอบ รวมถึงการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็คือการไม่ปฏิบัติหน้าที่เพื่อจะ ให้ได้รับ ประโยชน์นะครับผลประโยชน์จะเป็นรูปตัวเงินหรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะครับ ให้กับตัวท่านเองหรือบุคคลอื่น ซึ่งเป็นประโยชน์ที่ท่านมิควรได้นะครับเพราะนั้นถ้าจะจำให้ง่ายๆคือทุจริตต่อหน้าที่คือต้องมีหน้าที่ก่อนและใช้หน้าที่ ที่มีอยู่นะครับจะปฏิบัติจะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ก็ได้นะครับโดยไม่ชอบนะ โดยไม่ชอบก็คือโดยที่ ผิดกฎหมายไม่มีระเบียบขั้นตอนให้ปฏิบัติอย่างเงี้ยครับก็คือการทำโดยไม่ชอบเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่น ได้รับประโยชน์ที่ไม่ควรได้ นะครับและอีกเงื่อนไขหนึ่งที่สำคัญคือ ต้องมีเจตนาในการทุจริตนะครับเพื่อสอดคล้องกับ คำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดนะครับที่เคยวินิจฉัยเรื่องนี้ไว้ว่าองค์ประกอบของการทุจริตต่อหน้าที่ก็จะมีข้อ1ก็คือมีหน้าที่ราชการต้องปฏิบัติเห็นไหมครับข้อ2คือการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบข้อ3ก็คือเพื่อให้ตนเองหรือผู้อื่น ได้รับประโยชน์ที่ไม่ควรได้และข้อ4คือโดยมีเจตนาที่ทุจริตนะครับเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนนะเข้าใจตามนี้แล้วท่านก็เอาองค์ประกอบ4ข้อนี้ไปเทียบเคียงกับพฤติการ ของบุคคลที่ท่านสงสัยว่าเขาทุจริตต่อหน้าที่หรือยัง ถ้าเข้าทั้งองค์ประกอบ4ข้อนี้ก็จะเรียกได้ว่าทุจริตต่อหน้าที่เห็นไหมครับไม่ยากเลยนะหวังว่าท่านจะเข้าใจกฎหมายปปช.นะครับขอบคุณนะที่ทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ